ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gusbell gamer นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมกับน้อง
ดาดาค่ะ
โอเคมาเล่นเกมกับน้องระดาอีกแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นบ้านหลังใหม่นะคะที่ Live Topia อัปเดตมานะแบบนี้ใหญ่มากเลยทุกคนสวยมากเลยนะคะ
ว้าว
เราจะไปสำรวจข้างในกันค่ะ
ยังมามันมีสมบัติด้วย
ไหนนะ ไหนอะ
มันมีบันไดกับตรงนี้
ไหนไหนสมบัติ บันไดเยอะมากเลยนะทุกคนคือสวยงามมาก
นี่เซอร์ไพรส์
อุ้ยน่ารักตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม
ตรงนี้ก็มี
มันคืออะไรอะระดา
มันคือ ที่ดูดูดูโจที่ ที่เราจะแอบ
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมทุกคน อันนี้น่าจะมีความลับอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ว้าวตรงนี้
ระดาบ้านหลังนี้เหมือนจะมีความลับด้วยอ่ะเราไปหาดูกันไหมใต้น้ำไม่มี
โอเค
อาจจะมีความลับด้วยนะคะ น่าจะใช่นะทุกคน เราไปดูกันดีกว่านะคะ
น้องเนยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างไง หาก่อนแถวนี้มีเปล่า
อ๋อ
คือสวนก็สวยนะคะ
หนูอยู่เข้ามาบ้าน
หลังบ้านก็ไม่มีอะไรเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
อ้าวมีเพื่อนเข้าบ้าน
เพื่อนเข้าบ้านเหรอ โอเคไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะคะห้องไม่มีอะไร คือเราจะต้องหาความลับนะคะทุกคนไม่รู้ว่ามันมีความลับไหม
เดี๋ยวเราก็จะมาหากันนะ
โอเคทุกคนต่อ อยู่นี่ไง ตรงนี้มันมีที่กุ๊กมาใหม่นะคะสูตรอาหาร สูตรอาหารเหมือนเดิมนะแล้วอบอะ
ยังไง
อุ้ยระดามีขนมอบมาด้วยเป็นของฮาโลวีน
ไหนอะ
น้ำก็จะเป็นเหมือนเดิม ทำทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้บอกด้วย สูตรขนมเหมือนเดิมตรงอบเห็นป่ะระดามีฮาโลวีนมาเพิ่มอ่ะ โอเคฝั่งแถวนี้ก็ไม่รูปภาพ
ได้แล้ว
ได้รูปแล้วอีกรูปนึง
อะไรอ่ะ
โอเคฝั่งนี้
ใช่ไม่เป็นไร
เป็น ห้องนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาความลับเมื่อกี้ไปใส่ตรงไหนนะทุกคน เดี๋ยวเราสำรวจให้หมดก่อน
เดี๋ยวเราก็จะมา ทำอาหารให้นะ
โอเค ทุกคนคะฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนน่ารักมากเลยอะ อ๋อ เจอสามเหลี่ยมอีกอันแล้วค่ะ ก็คือเราเอาสามเหลี่ยมไปทำอะไรทุกคน
ของ
ออกก่อน
อ๋อ
ฝั่งนี้ ทำอะไร อ๋อ เล่นโยคะนะคะ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้อีกนะ
โยคะอะไรอ่ะพี่น้องนาง
เล่นโยคะไงออกกำลังกาย
ไหนอ่ะ
ส่วนอาหารก็จะเหมือนเดิมเลยนะ
ไหนอ่ะพี่น้องนางโยคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพา ท่าน เออ เขาสำรวจบ้านก่อนนะ โอเคไหมอ๋อทำไมมาอยู่ในนี้ได้แล้วอ่ะ ขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ ตอนนี้ก็คือย่าทำความสะอาดอยู่นะทุกคนก็จะได้ยินเสียงเวอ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 ไปมาหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ได้อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวสำรวจให้ครบก่อนฝั่งนี้เป็น ห้องอาบน้ำ
เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้ก่อนนะ
ดูไปแล้วข้างบนมีห้องอะไรอีกบ้าง ห้องนี้
น้องนางเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้ก่อนนะ
ค่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงวือๆหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ข้างล่างฝั่งนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำฝั่งนั้นมามีห้องแล้วนะครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ โอ้ยลงมาได้ด้วยแล้วลาตรงต้นไม้นี้ลงมาได้ด้วยอะชอบ
ไหนอ่ะ
มาสิ ตรงนี้มันเปิดเอาเผื่อจะมีของ ไม่มี
ไหน
มาสิ แถวเขาเรียกว่าตรงไหนนะ
ไม่เห็นมีเลย
มาสิ ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย ต้นไม้มันลงไปได้ด้วย ชอบอะ
ก็ใช่ไงหนูหนูลงไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ้าวเหรอ โอ้ย ตรงนี้ห้องนี้เป็นห้อง อ๋อ เป็นห้องข้างล่างเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วคือใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าสามเหลี่ยมเมื่อกี้ เราต้องเอาไว้ทางไหน มันต้องมีแหละที่ให้ใส่สามเหลี่ยมอะทุกคน อืม ต้องมีแหละ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีจะทำไว้ทำไมอะทุกคน จริงไหม อืม เราจะต้องเอาแล้วเรามาช่วยกันหาดีกว่าว่าสามเหลี่ยมที่พี่เจอเนี่ย เอาไว้ทางไหน
เอ๊ะ
อืม เดี๋ยวขึ้นไปหลังคาบ้านดีกว่าเผื่อจะมีทางใส่นะคะทุกคน
ว้าวมีความลับอยู่
หน่อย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 
ชั้นสองอ่ะพี่มา ที่มีต้นไม้ลงไปได้อ่ะ
เหรอ อ๋อ จริงอ่ะ พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันมีด้วย เดี๋ยวไปหา แป๊บนึงหาทางไปก่อน เออเมื่อกี้ขออภัยในเสียงเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะคะ เมื่อกี้ย่าดูดฝุ่นอยู่เนาะ อุ้ย แมว ปีนบ้าน
ไป
ตรงไหนอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
นะ อ๋อ ปีนขึ้นไปได้
มีความลับ
นี่ไม่ใช่ความลับ นี่ฉันวางของสะสม
ไม่ใช่ไงมันเป็นความลับ
มันไม่เป็นความลับแล้วนะ อันนี้ไม่เรียกว่าเป็นความลับ อ่าอ๋ออันนี้มันต้องใส่ตรงไหนอะทุกคน เนี่ยระดาเห็นป้าที่พี่ถือเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมสองอัน พี่ต้องใส่ตรงไหนอะเนี่ยเห็นป้าถืออยู่เนี่ย
ไหนอ่ะ
ใส่วางตรงเนี้ยเหรอ
หนูอยากได้อ่ะ
เอาไปทำอะไรเรา เอามามาอยากได้ก็มา
หนูอยากได้อ่ะ
เดี๋ยวพาไปเอา อยู่ห้องนี้ ห้องนี้มีอันนึง นี่อันนี้
ว้าว
แหม เด็กนี่ช่างอยากได้ทุก อุ้ยตรงนี้
โอ้ยหนัก
ใส่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ แล้วใส่ตรงไหนอะทุกคน ทุกคน ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ อืม
เออเออ
ระดา เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน
เราต้องหาปุ่มก่อนนะพี่ยงนาง
มันไม่มีที่กดใส่เลยอะ ลงบ้านก่อนแล้วกัน
เราไปดูก่อนนะพี่ยงนางว่า ว่าเราอ่ะไป ไป ไป
อ่า
ว่าจะมีรูหรือเปล่าอ่ะ
ขอโทษนะแต่ว่า ไม่ว่างนะครับเพื่อน โอ้ยแล้วล่าทำอาหารน่ากินไปหมดเลยอะ เอาใส่ตรงนี้เหรอ
ก็รับพี่ยงนาง
ใช่ไหม ตรงนี้มันคือที่ใส่เหรอ ใส่ได้ปะ ใส่ได้ปะ ใส่ได้เปล่า แง่
ได้
ใส่ไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไง แล้วมันคือเครื่องอะไรอะระดา
เดี๋ยวเราไปหาก่อน เดี๋ยวเราไปหากันก่อนนะพี่ยงนาง
โอเค คือตอนเนี้ยเจอแล้วอะไอเนี้ยเจอแล้วอะแต่ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ตรงไหนอะ ไปสำรวจนอกบ้านดู
พี่ยงนางไปเล่นอะไรเกม
ฮะบ่นอะไรเมื่อกี้
ร้องเพลง
เพลงมาจากไหนเมื่อกี้แล้วล่ะ พี่อัดวิดีโออยู่ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ร้องเพลงอยู่เมื่อกี้
อ๋อใส่ตรงนี้เปล่าทุกคน ใช่ปะ เราควรใส่นั้นปะ
ใช่ไหมน่ะ
ไม่น่าใช่นะ จากที่ดูดูแล้วหรือมันเป็นแค่แววแววแค่นั้นน่ะเหรอ
หาที่เดี๋ยวเธอ
ไหนไหน
น้องนางขึ้นมาดิ
ตรงไหนอ่ะ
ออกมาจากข้างนอกก่อน
อ่ะไป
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ อีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
ตามมา
ก็อันนั้นน่ะพี่ได้แล้วไง แต่ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ไว้วางตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่อีกอันนึงนี่
นะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนผิดด้าน
ขึ้นมาตรงนี้ดิ
ไหน
โอ้ยตก
ไหนอ่ะ
ข้างในอย่าเพิ่งดิ
อันนี้พี่ได้แล้ว
ขึ้นไปนั่นแหละ เย่
แล้วมันใส่ตรงไหนอ่ะ
หนูเห็นอีกอันนึงอ่ะพี่ยงนางมาตามมา
อันนั้นมันของเพื่อนเปล่า
ได้
ได้เธอไปครองหัวใจฉันเมื่อ
ดาดา
จะดีเท่าเธอ
ทำไมเพลง
ใจแล้วชายคน
ทุกคนเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ก็มีเพลงมา
เออ งง
อืม ค่อนข้างประหลาดใจ ว่ามันมาจากไหนนะคะ คือมันเปิดไมค์ได้ด้วยเหรอทุกคน
ไม่รู้อ่ะ มันเปิดไมค์มาจากไหนอ่ะ คิดว่าพี่องนางเปิดไมค์
มันเปิดไม่ได้แล้วก้อนสามเหลี่ยมนี้มันใส่ตรงไหน
รู้แล้วพี่องนาง
ตรงไหน
แอบหาก่อนหามุมก่อน
ตรงไหนล่ะ
รู้แล้วว่าจะไปตรงไหนปะ
ไหน อยู่ไหนนี้
ก็อะไร
ออกมาจากบ้านแล้วเหรอ เหรอ ฮัลโหล
เปล่า อยู่ในบ้าน
อ้าวเหรอ อยู่ทางไหนอ่ะ ขึ้นบันไดไปเหรอ ไหนอ่ะ อยู่ไหน ฮัลโหล ใส่ทางไหน
แอบ นั่งหาก่อน
หาอะไรอ่ะ คือเราแบบ
จะใส่ตรงนี้ปะ
ไหนนะ เดี๋ยวไปดู
น้ำลิฟ
คุณลิฟต์ไหน ลงเหรอ ใส่ตรงไหน
ใส่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่มีที่อะไรใส่เลยนะ
ตรงนี้หรือเปล่า
ไหน มันคือยังไงอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
งงอ่ะทุกคน
งงมาก
อ่า เอาเป็นว่างงขนาดนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะ แค่จะมาหาแบบ ทางใส่ไอ้เหลี่ยมๆเมื่อกี้กะ ก็หาทางไม่เจอนะ งั้นก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยาก เอ้ยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บุยบุยไปแล้วนะคะ